วันนี้มาตรวจ ครบหนึ่งเดือนหลังทำจมูกโอเพ่นค่ะ ปัญหาก่อนทำจมูกเป็นแท่งซิลิโคนปลายบางค่ะ กังวลว่าจะทะลุ เห็นรีวิวเยอะค่ะ แล้วก็มั่นใจคุณหมอมีฝีมือค่ะ ตอนนี้จมูกดูโด่งขึ้นยาวขึ้น ปลายไม่บางแล้วค่ะ คุณหมอทำออกมาถูกใจค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดี โรงพยาบาลมีความสะอาดปลอดภัย เจ้าหน้าที่ดูแลดีค่ะ เชิญคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ ให้มาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ